ดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาแบบ เริ่มต่อจากเคสที่แล้วเนาะที่บอกว่าจะไปเข้าค่ายกัน แต่ว่าการเข้าค่ายเอาไว้ก่อน หรือเปล่า แป๊บนึงนะ โอเคไม่เกเข้าใจผิด ก็คือจะหาไปเข้าค่ายแล้วกดผิดเนาะโอเคค่ะ เราจะหา เด็กๆไปเข้าค่ายกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปเลยเหมือนเรากำลังขี่รถตู้ไป นี่นะคะเคมันฟังเราเด้อ นี่นะคะบ้านเรือเราอยู่นี่ เรากดเข้าไปกันเลยนะคะ ก็คือมันจะมีแบบห้องนอนแค่นี้เข้าได้ทีละ3คน ก็คือเหมือนกลุ่มหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราจะจัด3คนนี้เป็น3กลุ่ม นี่นะคะก็จะมี อรพิมครูดาวโรงเรียนก็มาด้วยนะคะ แล้วก็ เจดกับเจนนะคะ แล้วก็ ครูฟ้านะคะ ก็คือเป็นครูใหม่ของเรา แล้วก็อีกคนนึงไปไหนเนี่ย ออมโรงเรียนแต่ออมลืมเขียนว่าครูออมโรงเรียน ก็นี่ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้คนนึงนะคะ มาคุยกับ ครู แล้วครูคนนั้นไปไหนเนี่ย ให้ครูคนนี้นะคะ มาคุยกับครูคนนี้ค่ะ เรื่องหานักเรียนมาเที่ยวเนาะ แล้วก็ เจดก็มาชวน เจดก็มาชวนอรพิมคุยนะคะ ก็จะสนิทกันมากขึ้นเยอะมาก โอเคนะคะ เชื่อกันเล่นเมาส์กันไม่เสร็จ ก็เดี๋ยวเราหา ไปทำบาร์บีคิวกัน เดี๋ยวจะมีคนนึงมาโชว์เอฟเฟกต์การทำบาร์บีคิว ก็ ไม่เอาดีกว่าไม่เอา เจนไม่เอาเจน เอาคนนี้ดีกว่า ครูที่อยู่ที่นี่นะคะ มาทำบาร์บีคิวรอเด็กๆ แล้วก็ จะ เล่นกัน เดี๋ยวจะให้เด็กๆ3คนนะคะ ทั้งหมดเลย มานอนก่อน เพราะว่าเดินทางไกล มานอนกันก่อน ก็จะให้อรพิมนอนตรงนี้นะคะ ส่วนยายเจนเหรอ ยายเจนนอนตรงกลางนะคะ ยายเจน กลัวพี่จะไปชอบอรพิมเนาะ ไม่ใช่เจนชอบพี่อรพีพี่เจดพี่ชายตัวเองนะ ก็คือ แบบ พี่เจนยังไม่อยากให้เจดมีแฟนอย่างนี้เนาะ พี่มานอนเร็ว พี่เจดนอนแล้ว เหรอ นอนกันเถอะ เดี๋ยวจะให้อรพิมตื่นก่อน โอเค ทำเป็นเหมือนเช้านะ อากาศสดชื่นดีจังเลย เหมาะกับการอย่างนี้เหลือเกิน ออกไปเต้นดีกว่า เต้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  เราขอเปลี่ยนเพลงดีกว่า มันดูเป็นเด็กติงตองกระลองกระแลงยังไงไม่รู้ เฮ้ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพิมพ์เต้นได้ ฉันไม่กล้าออกไปเลยอะกลัวพิมพ์เขาจะเสียสมาธิ งั้นฉันเจ็บย่องไปแล้วกันนะ อ้าวคุณเจด อ้าวคุณเจด ตื่นแล้วเหรอคะ ทำไมต้องเรียกผม ทำไมต้องเรียกผมว่าคุณด้วยล่ะ ก็คุณเป็นคนรวยนี่คะ คุณก็รวยไม่ใช่หรอ รวยจริงค่ะ แต่คนรวยกับฉันเยอะ คุณเจดตื่นเช้าขนาดนั้นเลยเหรอ คุณเจนก็ยังไม่ตื่น ผมบอกคุณแล้วไงว่าคุณไม่ต้องเรียกผมว่าคุณเจด คุณเรียกเจดก็ได้ ก็ได้ค่ะ งั้นฉันขอตัวลงไปหาครูก่อนนะคะ ก็เหมือนว่า พริมอายนะคะ พิมพ์ไปแล้วนะ พี่เจดไปไหนเนี่ย พี่เจดเมื่อกี้คุยอะไรกับพี่พิมพ์หรอ เปล่าอะพี่เห็นพิมพ์เขาเต้นสวยดี ก็เลยออกมาว่าจะเต้นกับเขา จะมาขอเขาเต้น แต่เขาอายเขาก็เลยรีบปิด พี่เจนแอบชอบพิมพ์เหรอ จะบ้าเหรอ พี่ไม่ได้ชอบพิมพ์เลยนะ เจนเข้าใจพี่ผิดแล้ว พี่เจดหน้าแดงอย่างเงี้ย ไม่เชื่อก็บ้าแล้ว เฮ้ย เบื่อเจนจังเลย ไปข้างล่างแล้ว พี่เจดนี่งอนบ่อยเหลือเกิน รอด้วยพี่เจด พี่เจดแย่งที่นั่งหนูอีกแล้ว ตลอดเลยนะ ขอบคุณค่ะครู ไม่เป็นไรจ้ะ ครูต้องทำให้นักเรียนอยู่เลย เราต้องเข้าค่ายกันนานอยู่นะ แล้วครูก็จะพาเด็กๆอะไปเที่ยวข้อมาด้วยนะ ค่ะครู ก็อย่าเล่นมือถือกันให้มากนะเด็กๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพานางๆนะคะ ไปที่ครอกม้า คือเหนื่อยมาก คืออัดคลิป เอ้า กดมาในเมืองเฉยเลยอะ เราจะให้นางๆไปไหนกัน เราจะหานางๆนะคะ มาที่สวนคอกม้า นี่นะคะ ก็เรียกมาเลยค่ะ ครูออมโรงเรียน ครูดาว อรพิม เจด เจน ครูฮันนี่ และก็คนสุดท้ายนะคะ ครูฟ้าค่ะ คือมันเป็นพวกกำนันนะ ก็จะให้แบบ ครู ให้นักเรียนทุกคนจะไปเล่นที่ไหนก็ไปได้นะจ๊ะ ไปหาดูมา อุ๊ย เจ้าหมาน้อย พี่เจดไปไหนอะไม่ต้องยุ่งกับฉัน จะไปไหนก็ได้ของฉัน แกไม่ต้องมายุ่งเลยยายเจน เฮ้ยแอบดูตรงนี้ดีกว่า พิมพ์นี่ก็สวยใจดี อ้าว พี่เจไปทำอะไรเหรอคะ อ๋อเปล่าอ่ะ เห็นพิมพ์มาพี่ก็จะมาดูด้วยอ่ะ อาบน้ำให้มาแล้วเหรอ โอเคนะคะ หาคอกม้าไม่เจอค่ะ หาคอกม้าไม่เจอ หาคอกม้าไม่เจอ ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องเรียกเจ้าม้านะคะ แบบ ขี่ม้า เดี๋ยวให้ พี่เจนะคะ ขี่ม้า โอ้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเลยพี่เจด ขี่มั่งดีกว่า จะมาน้อย เจนขอขี่มั่งเจนขอขี่มั่ง ค่ะเราซื้อไว้ สำหรับให้คนขี่ โอเคแล้วก็จะสร้างคอกมาเพื่อให้คนขี่ ครูก็ให้อยู่ตรงนั้นไปนะคะ เปลี่ยนชุดแล้วจะมาน้อย บังคับฉันให้ดีนะ ตามมาตามมา ว้าวสนุกจังเลยสนุกจังเลย อ้าวคุณเจด ทำอะไรอยู่ตรงนี้เหรอคะ อย่าไปนะอย่าไปไกลนะ พิมพ์รู้แล้วค่ะ จะมาวิ่งเร็วๆหน่อยสิ ฉันอยากไปเล่นไกลๆแล้ว สุดแค่นี้เองเหรอ หมดอารมณ์เลย มาเล่นตรงนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็จะให้ทุกคนไปกดผิดกดผิด เราจะให้ทุกคนนะคะ ลงจากม้าก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านของทุกคนไปได้แล้วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ